สวัสดีครับวันนี้มีรถ มานำเสนอกันหนึ่งคันครับ เป็น ISUZU TFR มังกรทองปี 95 นะครับหน้าย้อย พวงมาลัย power โรงงานครับคันนี้รถเดิมบางนะครับ รถบางๆเลย มีสีซีดตรงฝากระโปรงและแก้มนะครับ แต่รถได้บางเดิมเลยครับ หน้าหลังเดิม บางๆครับ
มาแล้วจ้า ซาลาเปาร้อนๆอร่อยอร่อย
สติ๊กเกอร์เดิมๆ
แดงไส้หมูสับไส้ถั่วดำไส้ถั่วเหลืองซาลาเปาขนมจีบร้อนๆมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับกาแฟโบราณ
รถท้ายเดิมๆนะ
โอเลี้ยง ชาเย็น มีทั้งแก้วเล็กแก้วใหญ่ มีน้ำผลไม้ปั่น
ท้ายเดิมๆนะครับ
น้ำส้ม น้ำสับปะรด
หมุดเดิมๆ
น้ำมะพร้าว และน้ำ
พื้นสวยครับไม่มีผุนะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่
สีรอบนอกประมาณ60มันจะบางๆครับ หลังคาสวยนะ เนี่ยบางๆ ไปดูภายใน ภายในสวยมากครับสะอาด แผงประตูไม่มีแตกหักเลย เบาะหุ้มมาใหม่ครับ สวย คอนโซลสวยครับ เนี่ยหลังคา เบาะแคปก็ยังสะอาด เดี๋ยวมาดูเครื่อง รถ ฝาทองในตำนาน พวงมาลัย power โรงงานนะครับ แก้มเดิม เพจเดิม เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีรั่วหยด ให้ดูคัดซีข้างล่าง นะครับ ข้างล่างแห้งๆครับ เดี๋ยวดูคัดซีนะคัดซีสวยทั้งเส้นเลยครับ ชายประตูล่างนี้สวยมากคัดซีสวยมาก เดี๋ยวดูกระบะขอบด้านในโอ้ โหข้างล่างสะอาดแห้งๆ นี่ครับ รถคันนี้คัดซีโคตรสวยครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะ โอ้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย น้ำนิ่งๆ ไอไม่มี ไม่ไอไม่พ่น รถจะมีเสียงดังคอมแอร์นะครับ TFR ปี95ครับ ปี95นะ95แท้ๆนะ มีกระบะแม็กไลเนอร์ด้วย คันนี้เปิดขายอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีตุลา67นะครับ มาดูรถได้ครับกำแพงแสนนครปฐม ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางครับ เบอร์โทรก็ 065-937-9893 ครับ สวัสดีครับ